อุ้ย บัวบกโขดขอบแดงพี่น้อง หัวนี่ครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิหัวใหญ่บ่ครับ ขอบแดง ขอบแดง หัวนี่ หายากๆ เลยครับ ขอบแดงนี่ ส่วนมากสิเป็นขอบธรรมดา ขอบขาวครับ แล้วก็ใบหยักครับผม ใบหยักนี่สิหายากกว่าครับ แต่มันสิงามครับ ใบหยักนี่ อึ๊บ อึ๊บ อู้ อู้ หัวนี่บ่ใหญ่ครับ แต่ว่างามพี่น้อง บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ แต่ว่างามครับ นี่ครับ อุ้ย เอาใส่กระถางนะครับเนาะ โชว์ความสวยงามประดับ นี่ครับ โต๊ะทำงาน นี่ครับ อุ้ย งามแฮงพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งติล่ะ นี่ครับ เอาใส่นี่ไว้ ได้ทั้งบัวบกโขด ได้ทั้งอันใบเปาะครับพี่น้อง นี่ครับ ใบเปาะก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ใบเปาะก็เต็มอยู่ครับ อาญาอยู่ นี่แหล้ว เข้ามามันก็ได้จังซี่แหละครับ สมุนไพร นี่ ใบเปาะนี่ โอ้ มันน้อยโพดพี่น้อง เขาก็เก็บเอาจังซี่ล่ะ ใบอ่อนๆ นี่เก็บกินได้เบิดเลยนี่ แบบนี้ครับ จังซี่ก็กินได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ละ อู้ หลายแฮงพี่น้อง เบิ่งติล่ะ พุ้นนะ เป็นพืดเลย เป็นพืดเลยพี่น้อง อู้ มาเบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ บกโขดตัวนี้ ตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว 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 อู้ ตัวนี้เหง้าใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ใบมันแก่แล้วครับผม น่าสิเป็นหัวใหญ่ครับผม ใบแก่ครับ เอา ขุดเบิ่ง
ใกล้ๆ เลย
ช่วงนี้ฝนตกใส่พี่น้อง ฝนตกใส่มันขุดง่ายครับ บางคนว่าไปขุดมาหยังหลายแท้ ไปหยังมันดับแนว บอกคือบ่เก็บไว้อนุรักษ์แน่ บ่าวโจ้บอกว่าหลายครับอีหลีพี่น้อง แต่คนที่เพิ่นเว้าเพิ่นบอกว่า ในพื้นที่มันอาจจะบ่มีก็ได้ครับ แต่ว่าบางพื้นที่มันหลายครับ มันบ่เบิดดอกครับพี่น้อง มันขยายพันธุ์เรื่อยๆ ครับ ต้นน้อยต้นใหญ่มีเบิดครับ เราก็เลือกเอาตัวหัวใหญ่นี่แหละไปเฮ็ดไปใช้ประโยชน์พี่น้อง หัวใดงามเราก็ไปประดับ นี่ อู้ หัวนี่หัวงามพี่น้อง โอ้ย หัวงามแฮง พุ้นนะ นี่แหละครับ เบิ่งติล่ะ ถ้าเราเอาไปใส่กระถางนี่ มันก็สิย่อยจังซี่แหละ งามๆ นี่ครับ แต่ว่าใบนั้นบ่งามแล้ว ให้เขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมันจึงสิงามครับพี่น้อง นี่เฮาก็ไปเด็ดออกจังซี่ครับ เพราะว่าใบมันแก่ หรือว่าบ่อยากเด็ดก็ได้นะครับผม นี่ละ หัวนี่กลมแฮงพี่น้อง กลมงามเบิ่งติล่ะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง ขอบแดงพร้อม พู้นน่ะ ขอบแดง มีคนอยากได้หลายๆ พี่น้อง แต่บ่าวโจ้ได้ก็ได้บ่พอได้สิได้ขายแหมพี่น้อง บางคนก็ว่ามาขายแหน่ ขอซื้อแหน่ บ่รู้ว่าสิขายจั่งใดครับ บ่าวโจ้บ่เคยขายครับผม มีแต่หาเอามาใช้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ถ้าเกิดมันได้หลายๆ บ่แน่ครับ เนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ลองเอาไปประดับ เอาไปนี่เบิ่งนะครับ ได้สองหัวสามหัวแล้ว ส่วนหัวใดบ่งามนี่ บ่าวโจ้ก็เอาไปเป็นยาครับพี่น้อง หัวนี่มันบ่งามบ่นี่ เฮาก็เอาไปฝานดีๆ ดองใส่เหล้าพี่น้อง ก็บ่ซั้นเอาไปตากแดดนะครับ เอามาต้มกินครับ นี่ได้หัวงามสองหัวแล้ว
บ่ใส่ถุงใหญ่ๆ กว่านี้
ได้หัวงามสองหัวแล้ว เอาเก็บใบเปาะต่อบัดนี้ โอ้ ได้ทั้งใบเปาะ ได้ทั้งหัวงาม ได้ทั้งหัวบกโขดพี่น้อง งามงาม โอ้ นี่ละ บางคนก็อยากได้ครับ แต่มันขุดไปก็บ่รู้ว่าสิเอาไปจั่งใด จั่งสิส่งให้พ่อแม่พี่น้องได้นะครับ อ่ะ นี่ หันมานี่ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจ้หาต่อก่อนครับ ยุงมันก็หลายๆ ดิ ไป นี่ละ ได้สมุนไพรแล้วมื้อนี้ สองสามหัว เอาไปเทื่อละส่ำนี่แหละพี่น้อง มันบ่เบิดป่าดอกครับ ถ้าเอาไปหลายเดี๋ยวสิมีคนด่ามาว่าเดี๋ยวสิดับแนว เอาไปพอได้เป็นยาก่อนครับพี่น้อง เอา โอเคครับ ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ